สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอแป๊บนึง
นะชื่อที่เป็นทางการเขาเรียกอะไรเนาะพี่เสือก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ
แม่ซื้อตั๋วกันเด้อคนละหนึ่งร้อยบาทเพิ่นสิลงเรือหรือได้น่ะ
ซื้อตั๋ว ซื้อตรงไหนครับ
นี่ครับซื้อตรงนี้ก่อน อ่าจ่ายมาแล้วครับคนละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ลงเรือได้เลยแล้วของไหว้ซื้อตรงนี้นะครับเด้ออยู่ในเกาะบ่มีให้เด้
อ๋อ เราต้องนั่งเรือไปบ่
คนละหนึ่งร้อยบาท
ครับ
ใช่ครับต้องนั่งเรือครับเพราะว่านู่นเกาะอยู่กลางน้ำครับ
อ๋อเกาะอยู่กลางน้ำ
โอ้โห อันนี้สองคนสุดท้าย
ยังมีอีกฮะยังมีอีกสองคน
อีกสองคน
เหลืออีกสองคนครับ
ยังไม่มาหรอครับ
แกจอดที่นู่นกำลังจะไปถอยรถมา
เอาลงเรือด้งมาเด้แล้วก็ยังมาใส่อีก
หนึ่งเรือหนึ่งลำนั่งได้กี่คนครับ
ไม่เกินสิบสี่คน
ไม่เกินสิบสี่ นะฮะหนึ่งลำนั่งได้ไม่เกินสิบสี่คนนะฮะ
ก้าวเด้อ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  มาดิ
แล้วแม่นกอ่ะ
ก็รอแม่ไงเรา
มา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 
รอแม่ไง
เออมันมาแล้วครับ
มาแล้วครับ
กำลังมาอยู่ค่ะ
ถอยรถมาแล้วครับ
เดี๋ยวรอกันก่อนรอก่อนก็ได้ รอรออีกสองคนก่อน
ได้ได้
สองคนกำลังมา นี่ไงรถมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วค่ะรอได้ไหมน่ะ
ไปท้ายหน่อยไปท้ายหน่อยจ้าไป
ครับ
โอ้โห มันไม่เกินกันนะนี่นะ
หัวหัวมันจะต่ำเรือน่ะถอยไปอีก
ขยับไปอีก
อีกสองเด้อ
มันบอกเกิน
หัวมันจะจม
นกนกเรือมาที่หลังนะลูก
มันบอกเกิน
ไป
นั่งได้กี่คน
สิบสี่
นั่งได้กี่คน
สิบสี่คนถามถามแล้วหนึ่งลำนั่งได้สิบสี่
แม่ป้าแม่มาแล้วแม่แม่อยู่นี่
แต่ว่ามันมันต้องนั่งให้มันถึงนะครับ เป็นบอกพันไทยมันบอกขยับมาอีก
แม่อยู่นี่
เออไปเถอะไอ้
ขยับมาอีก
ไปจิม
แม่มาทางนี้เลย
มาทางนี้เลย
ให้ลุงมานั่งตรงกลางเลยครับ
เออ
น่าจะดีนะลุงนั่งตรงกลางนี่จะจะดีมากเลยมันจะเกิงเลย
แม่เรามาแล้ว
นี่มุมกล้องอยู่ทางนี้
นี่นั่งที่เดิมนั่งที่เดิมเลย
นั่ง
เอาเดี๋ยวถูกแล้ว
ป้าป้าเอาความใหม่ป้าป้านั่งหันลงไปป้า
ไปมาแม่นะมาค่อย
ไปครับ
ก้าวกินไปนั่งงั้นอย่านั่งงั้น
ทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ่ายค่าเรือ
ใส่เสื้อชูชีพก่อน
ไม่แม่ซื้อไอ้นั่นบายสี
เราก็ยังไม่จ่ายค่าเรือขึ้นมาค่อยจ่าย
จ่ายแล้ว
บ้านโทรศัพท์ใส่เสื้อชูชีพก่อน
ด้วย เดี๋ยวเราแป๊บนึงลูกแม่กำลังมา
ขึ้นได้ไรวันนั้น
นะฮะเราจะไปทั้งหมดสองลำเนาะนะฮะ
นี่ไงแม่กำลังมา
ไหนแล้วอ่ะ
นี่เดินเรามา
บอกว่ายน้ำเป็นเลย
เดินเรามา
เราต้อง save ไว้ก่อนนะครับ save ไว้ก่อนนะ
ชูชีพออกไประวังแก้วน้ำนะครับ
ต้องใส่ชูชีพด้วยนะทุกคน
เพราะว่าทางหัวมันจะมุดน้ำเรือมันหัวมุดน้ำหัวมุดน้
รู้รู้รู้ ผมเดี๋ยวลงมาอีกครับนี่กำลังลงมาครับ
เดี๋ยวเป็นเรือประยุทธ์ยุ่งเลย
ไม่เป็นไร
เกือบปิดไม่ทันเลย
ว่ายน้ำเป็น เอาใส่เลยเจ้านะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอันนี้
ไม่คิดว่าจะพูด
พอไหมเสื้อ
สิบสาม
พอไหม
ไปข้างหลังเลยแม่
เสื้อพอไหมฮะ
ป้าไม่นั่งตรงนี้ป่ะ
เสื้อชูชีพ
จะได้
แม่นกแม่นกลงก็ได้เก้าเก้า
เอาถือ
แต่วันนี้ไม่ไม่สี่
ระวังร่วง
อ่า นั่งหลังด้วยแม่
เอาเอาไปเอามาเอาไปเอามาพี่เมย์
มันจะจมหัวมันจะมุด
อืม
มันหนักหน้าแล้ว
แยกกับพี่เอง
ไปนั่งนู้นเหรอ
ไม่ไม่เรานั่งหลังนั่งหลัง
ไม่ให้คอยให้นั่งนี้แหละ ว่าตรงนั้นระวังไว้เลย
อืม
เนี่ย
ก็ยังมีนะครับ ที่ยังมีพี่เมย์เนาะที่เคยไป
เอา
ป้าสมร
ก่อนนะครับ
รู้ว่าไปแล้วหลงไปนั่งชอบไปทางโน้นมา ไปนั่งคอยตั้งครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับผม ป้าหาเรือหลวงใส่
ของผมนะ
ใส่เด้อ
ไม่ใส่ได้ไหม
ก็เป็นบรรยากาศก่อนออกเรือนะครับผม
ขอบคุณทั้งข้าวนะทั้งข้าวนะทั้งข้าวเต๋อเต๋อ
ไม่ได้ลงจนได้ใจเย็น
ในที่สุดเสือก็มาทันแม่นกจนได้
ผมก็จะมาไม่ทันแล้วเนี่ย
มาถึงก่อน
อ้าวเหรอ
มาถึงก่อนเราครึ่งชั่วโมง
ว่าไว
<laughs> อ๋อ จังหวะพอดี
สองสามครั้งอ่ะ เข้าปั๊มบ่อยมาก
ป้าอยู่กับผู้ที่ลุง
ใครขับรถ
เสือขับ
เออ
ยายไม่ได้ขับ
ระวังร่วง ต้องอยู่แล้วบอก ข้างไม่ว่างเดี๋ยวผมงาน
ที่นี่ก็คือบึงโขงหลงนะฮะ เดี๋ยวพี่เสือจะไปหาข้อมูลนะมาแปะในคอมเมนต์นะฮะว่าที่มาที่ไปของชื่อบึงโขงหลง แล้วก็ตำหนักปู่อือลือนั้นนะฮะเป็นอย่างไรนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินแล้วก็เคยมาที่นี่แล้วเนาะนะครับ
เวลาไปถึงไหน
ทำไงถึงจะได้มุมนั้น
ตาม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 
สองลำ ไปก่อนแล้ว
ไปถ่ายรูปเราดีกว่า
ได้ความรู้สึกเหมือนเราไปเที่ยวทะเลกระบี่นะฮะ
นึกว่าเปลี่ยนใจกลับแล้ว ไม่มาสักที
นี่ก็เป็นบายสีนะฮะเป็นตะกร้าบายสีนะทุกคน มีหลากหลายรูปแบบนะฮะอย่างของลุงจะเป็นบายสีพญานาคเก้าเศียรนะครับ นะแล้วก็จะมีบายสีแบบตะกร้าแบบนี้ด้วยนะฮะ อ๋อตะกร้าละหนึ่งร้อยนะครับ ค่าเรือก็หนึ่งร้อยบาทนะฮะบายสีก็ชุดเล็กหนึ่งร้อยบาทเนาะนะครับผม นะพี่เน่งอยู่เรือลำนู้นนะฮะ ส่วนเมเดนะฮะอยู่เรือลำนี้นะฮะเขาแยกกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมเสือดูคลิปอื่นๆย้อนหลังให้ด้วยนะครับ สำคัญคือดูโฆษณานะครับผม สวัสดีครับ